ผลประกาศรางวัล Academy Award นะคะ หรือออสการ์ค่ะ ครั้งที่ 94 ณ Dolby Theater นครลอสแองเจลิสค่ะ ในวันนี้ตามเวลาไทยได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะคะ ได้แก่ภาพยนตร์เรื่องโคด้าค่ะ ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่เจนแคมเปียนจากเรื่อง The Power of the Dog ค่ะ ภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมได้แก่ Encanto ค่ะ นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่วิล สมิธจากเรื่อง King Richard ค่ะ นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่เจสสิก้า เชสเตนจากเรื่อง The Eye of Tammy Faye ค่ะ นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมนะคะ ได้แก่ทรอย คอชเชอร์ค่ะ จากเรื่องโคด้าค่ะ นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมได้แก่อารีอานา เดโบชค่ะ จากภาพยนตร์เรื่อง West Side Story บทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมจาก Belfast ค่ะ โดยเคนเนธ บรานาค่ะ บทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยมจากเรื่องโคด้าค่ะ โดยเซียน เฮเดอร์ แล้วก็เพลงประกอบดั้งเดิมยอดเยี่ยมได้แก่ No Time to Die จาก No Time to Die ค่ะ และสุดท้ายนะคะแอนิเมชันยอดเยี่ยมก็คือจากเรื่อง Encanto ด้วยกันค่ะ